สิ่งที่สำคัญคือน้ำใจของพวกเรานะที่เป็นห่วงคนที่อยู่แนวหน้านะ ก็ส่งให้กทมเราก็จัดส่งถึงมือเลยนะก็ไปตามศูนย์ต่างๆโดยตรงเลยนะ โอ้มีทั้งผ้าอ้อมอะไรต่างๆมีประโยชน์ครับไม่ต้องห่วงยังไงก็ต้องถึงมือคนที่ต้องการแน่นอนนะ เรามีการทำบัญชีอะไรต่างๆไว้ให้เรียบร้อยเลย งั้นส่งมาก็แต่ว่าก็จะส่งไปถึง ชายแดนให้ทั้งหมดนะ โอ้โหก็ ตื้นตันใจนะคนที่ช่วยกันตอนนี้ก็อยู่รับก่อนนะตอนนี้ไม่
ใช่หยุดรับก่อนค่ะอาจารย์
ว่าเดี๋ยวเราดูสถานการณ์ก่อนว่าข้อตกลงหยุดยิงเป็นยังไงแต่ก็เชื่อว่าถ้าเกิดเรา กำลังใจเราพร้อมอยู่แล้วล่ะถ้าเกิดคนเราขอก็จะมีคนส่งมาให้แต่ว่าตอนนี้ก็เพื่อเอาให้หยุดยิงก่อน คือหยุดยิงมันก็ยังหยุดยิงก็จริงอ่ะแต่ว่ายังไม่กลับบ้านกัน เพราะว่าคนที่อพยพก็ต้องอยู่เพื่อความปลอดภัยก่อนให้มั่นใจว่าไม่มี แบบไอ้พวกไอ้เพี้ยนๆอะไรเงี้ยนะ นั่นก็ยังอยู่ในศูนย์อพยพอยู่เราอยู่แนวหลังก็ทำได้ดีที่สุดก็คือนี่ส่งกำลังใจไปให้แล้วก็สามัคคีกัน วันนี้เราจะปิดศูนย์ตอนบ่าย 3นะเพราะว่าสถานการณ์ก็ดูน่าคลายแต่ว่าก็ยังมีของที่เรารวบรวมมาจากเขตต่างๆที่นำมาส่งนะก็ไม่เป็นไรครับยังไงก็จะจัดส่งให้หมด เยอะมากเลยนะโอ้น้ำใจคนไทยนี่มาจากบางนาใช่ไหมเอาบางนาโบกมือหน่อยบางนา อันนี้พอรอบางนามีเด็กน้อยด้วย อายุถึงแล้วเหรอเนี่ยคนเนี้ย โอเคเข้มแข็งมากพี่โตนำทีมมาหัวหน้าพปรบางนาช่วยขนมาขนลงมายัง ยังเลยที่ช่วยคนอื่นก่อน ตามมาขนนี่ท่านประหลัดเรียบร้อยดีครับตอนนี้เราจะหยุดรับวันนี้ใช่ไหมบ่าย 3นะ
ขอว่าภายในเที่ยงนี้ขอหยุดรับก่อนนะคะ
โอเค
แล้วก็ของที่ทยอยมาเราจะขอรวบรวม แล้วก็ส่งภายในบ่าย
โอเค
3วันนี้ค่ะ
ได้ครับ ยังไงส่งให้หมดตามเจตนารมณ์นะแต่ว่าโห คน ส่งมีน้ำใจมากมากเลยครับส่งไปให้เนี่ยเรารู้ว่าจะไม่มีแล้วนะโห เมื่อคืนมาอีกไม่เป็นไรก็จะส่ง เชื่อว่าสถานการณ์ก็ยังไม่ได้ 100% นะยังมีคนที่อยู่ใน สู่ผู้ลี้ภัยศูนย์ลี้ภัยอีกเยอะเหมือนกันนะสถานการณ์ก็ยังไว้ใจไม่ได้พวกนี้ ไว้ใจไม่ได้ก็ต้องเตรียมตัวกันต่อไปนะครับแต่ว่าก็ต้องสิ่งที่สำคัญคือน้ำใจของพวกเรานะที่เป็นห่วงคนที่อยู่แนวหน้านะ ก็ส่งให้กทมเราก็จัดส่งถึงมือเลยนะก็ไปตามศูนย์ต่างๆโดยตรงเลยนะ โอ้มีทั้งผ้าอ้อมอะไรต่างๆมีประโยชน์ครับไม่ต้องห่วงยังไงก็ต้องถึงมือคนที่ต้องการแน่นอนนะ เรามีการทำบัญชีอะไรต่างๆไว้ให้เรียบร้อยเลย งั้นส่งมาก็แต่ว่าก็จะส่งไปถึง ชายแดนให้ทั้งหมดนะ โอ้โหก็ ตื้นตันใจนะคนที่ช่วยกันเดี๋ยวแต่ว่าพี่อำนาจทางสก บางแคจะมาด้วยตอนเที่ยงนะ แต่วันนี้คงรถคงออกอีกหลายคันแหละดูแล้วต้องสักสี่คันนะมั้ง ขอบคุณมากประชาชนก็ยังมาก็เดี๋ยวผมว่าพวกเราก็ตอนนี้ก็คือคงหยุดก่อนนะตอนเที่ยงนี้แหละคงตอนนี้คงอย่าเพิ่งเอาอะไรมาเพิ่มเดี๋ยวเรารอดูสถานการณ์ทางแนวหน้าอีกทีหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวที่เหลือเราก็จะส่งไป ก็มีเยอะแยะเลยเสื่อ ผ้าห่มอาหารแห้งนมต่างๆโอเคครับก็รายงานให้ทราบนะสรุปว่าผมว่าตอนนี้ก็คง วันนี้เราคงหยุดรับก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวเราจัดการระบายของพวกนี้ไปที่แนวหน้าแล้วเราดูสถานการณ์อีกทีหนึ่งว่าหยุดยิงแล้วมันหยุดยิงกันจริงไหม ประชาชนแต่ว่าผมเชื่อว่าประชาชนก็ยังกลับเข้าสู่บ้านเรือนไม่ได้นะ รวมทั้งก็คงต้องอยู่ในความปลอดภัยให้มั่นใจก่อนอีกระยะหนึ่งนะผมว่าสิ่งที่ส่งมาก็มีความจำเป็น มีประโยชน์แน่นอนครับก็ขอบคุณทุกคนนะที่ช่วยกันนะกทมเราก็เป็นสะพานเชื่อมให้นะระหว่างผู้ที่ต้องการ แล้วก็ผู้ที่ มีแบ่งปันกัน4 คันก็เตรียมออกครับวันนี้ รถนี้รถเดียวที่ใช้งานสตงนะ ตอนที่เราขนซากเราก็ใช้จากนี่แหละ ซากอิฐซากหิน เนี่ย เตรียมออกแล้วครับแล้วก็มีอีก4 คันนะ ดีเลยของข้อดีคือเราบริจาคโดยตรงนะไปถึงเลย แล้วก็เนี่ยมาจากเขตต่างๆก็มารวมๆที่นี่นะ จุดประสงค์หลักเราคงไปให้แนวหน้าทางนั้นก่อนว่าเป็นจุดประสงค์ของผู้บริจาคนะสวัสดีจ้าขับไปดีนะดีว่าขอบคุณมากเลยนะคนละเล็กคนละน้อยก็มาครับมามอเตอร์ไซค์ยังมาเลย เยี่ยมยอดมากดีนะ อันนี้จากบางนานะเด็กก็มาช่วยขนนะ โตเรียบร้อยดีนะ ค่อยๆไปเดี๋ยวจะได้จัดส่งให้ โอ้แข็งแรงเอารอ ขอบคุณมากนะ โอเคครับเดี๋ยววันนี้จัดส่งให้คืนนี้นะ จุดที่ศูนย์ส่งต่อกำลังใจนะก็จะเป็น เมื่อเช้าเมื่อกี้เราก็ส่งไปแล้ว2 คันนะ เดี๋ยวบ่ายนี้น่าจะออกไปอีก4 คันก็หมดแล้วครับก็รอบสุดท้ายนะ ที่จะลงตกลงของทั้งหมดกี่ชิ้นแล้วตอนนี้
212,900
200,000 กว่าชิ้นนะ
ครับท่าน
โอ้โห
ครับ
วันนี้จะเป็นวันที่เราส่งของรถใหญ่ค่ะอาจารย์ เรามีรถ7 คัน เราจะส่งไปที่พื้นที่ที่เขา request มาเมื่อเช้าเราได้รับการร้องขอมาเพิ่มจากพื้นที่ปลายทางว่าเขายังขาดอยู่ค่ะอาจารย์
โอเคเมื่อเช้าส่งไปกี่คัน
เมื่อเช้าส่งไปแล้ว3 คันเต็มๆพูนๆเลยค่ะอาจารย์ไปอุบลค่ะ
ไปจังหวัดไหนรู้ไหม โอเค
ไปวัน
วนไกลๆหน่อย
อุบลไกลหน่อยค่ะอาจารย์ก็เลยให้รีบออกไวนิดนึงค่ะ ก็โชคดีว่า
แล้วเดี๋ยวบ่ายนี้กี่คัน
เหลืออีก
เย็นนี้
แก้วกะว่างานนี้4 คันถึงค่ะอาจารย์ขบวนใหญ่
ก็รวมเป็น 7 คันนะ
ค่ะ
รถ6 ล้อ
รถล้อค่ะอาจารย์
โอเคก็เริ่มเดี๋ยวนี้พอดีฝนตกก็เลยหยุดการขนนิดนึง
เพิ่งกลับจากสุรินทร์นะฮะ
เป็นไงบ้างสถานการณ์
สถานการณ์ก็ประชาชนผู้อพยพอยู่ก็ จุดแต่ละจุดเนี่ยจำนวนมากครับ
รวมแล้วก็เป็นหมื่นคนใช่ไหม
4,000 หมื่นประมาณ10,000 คนฮะ
แล้วของเขายังต้องการอยู่ไหม
ก็จะมีเรื่องอุปกรณ์ใช้เนี่ยฮะใช้เรื่องที่นอน
นอน หมอนมุ้ง
เขานอนเสื่อนอนอะไรกันน่าจะลำบากเพราะอยู่กับอาคาร ตามพื้นตามอะไรนะฮะมันก็จะลำบากหน่อย
อ๋อแล้วห้องน้ำห้องท่าเป็นไงอ่ะ
ห้องน้ำไม่มีห้องน้ำ
ที่เราส่งไปได้ประโยชน์ไหม
ได้ประโยชน์มากครับวันหนึ่งก็ใช้เกือบพันเป็นพันคนต่อรอบ
รถ อ๋อรถสุขาของเรานะ
รถสุขาเราครับ
สูบกันทีละ500 500อยู่
ใช่
โอเค
แล้ว
ใช่ฮะ
แล้วเด็กมีไหมเด็กอ่ะ
เด็กหมายถึง
เด็กเล็กเด็กอะไรเงี้ย
เด็กเล็กมีฮะเพราะส่วนมาก ผู้เฒ่าผู้แก่จะมีเด็กมีลูกหลานมีอะไร อพยพมาอยู่กัน
ขอแทรกนิดนึงเด็กที่อุบลจะเยอะค่ะอาจารย์เราส่งนมไปนี่คือหมดเกลี้ยงเลยค่ะนมที่เรานมกล่องนมผงโหแบบดีมากเขาขอบคุณมากค่ะ
นมนมของเด็กนะ แต่ก็ดีตอนนี้ก็อยู่รับก่อนนะตอนนี้ไม่
ใช่หยุดรับก่อนค่ะอาจารย์หยุดรับ
ว่าเดี๋ยวเราดูสถานการณ์ก่อนว่าข้อตกลงหยุดยิงเป็นยังไงแต่ก็เชื่อว่าถ้าเกิดเรา กำลังใจเราพร้อมอยู่แล้วล่ะถ้าเกิดคนเราขอก็จะมีคนส่งมาให้แต่ว่าตอนนี้ก็เพื่อเอาให้หยุดยิงก่อน คือหยุดยิงมันก็ยังหยุดยิงก็จริงอ่ะแต่ว่ายังไม่กลับบ้านกัน
ยังค่ะ
เพราะว่าคนที่อพยพก็ต้องอยู่เพื่อความปลอดภัยก่อนให้มั่นใจว่าไม่มี แบบไอ้พวกไอ้เพี้ยนๆอะไรเงี้ยนะ นั่นก็ยังอยู่ในศูนย์อพยพอยู่
ส่วนมากจะ คนที่อพยพกลับก็จะกลับกันเองคนที่มีรถ เขาจะกลับกันเองกันฮะ
มีบ้างค่ะอาจารย์มีบ้างทยอยไปบ้าง
มีทยอยกลับฮะ มีทยอย
โอเค
แต่ก็ยังอยู่เยอะอยู่ครับ
อยู่เป็นหมื่นอยู่นะ
อยู่เป็นหมื่น
เห็นก็บอกทั้งหมดเป็นแสนไปถ้าเกิดทุกจังหวัดเลยนะ
โอ้ถ้าทุกจังหวัดเป็นแสนค่ะอาจารย์เพราะว่าแต่ละหน่วยเขาเปิดกันเป็นแบบบางที่เกือบ20
เป็นแสน
ศูนย์นะคะอาจารย์
โอเคครับของกทมเราเนี่ยส่งตรงเลยนะ
ตรงค่ะ
ทางนายกอบจเขาชอบไหมเขาโอเคไหม
โอ้เขาชอบมากค่ะแต่เมื่อเช้าท่านขออนุญาตท่านนายกโทรมาเอง
นายกอบจ
นายกอบจที่อุบลโทรมาเองบอกว่าแบบขอบคุณมากแล้วก็ถามกลับไปว่ายังขาดอะไรเฉพาะไหมเผื่อเขาอยากได้อีกนมอะไรเงี้ยท่านนายกตอบมาว่าถามผมว่าไม่ขาดอะไรดีกว่าครับ
อุบล อ๋อ โอเคก็ถึงมือเลยนะมั่นใจนะว่ากทมเราไม่ได้ส่ง
ค่ะ
ผ่านใครเราส่งเองเลยตรงเดี๋ยวต้องรีบแพ็คขึ้นรถตอนนี้นะครับ ก็ต้องให้ถึงมือทุกคนทุกชิ้นที่ส่งมานะครับก็ขอบคุณทุกคนนะที่ร่วมมือร่วมใจกันนะ เราอยู่แนวหลังก็ทำได้ดีที่สุดก็คือนี่ส่งกำลังใจไปให้แล้วก็สามัคคีกัน นะตอนนี้ฝนตกแต่ว่าเดี๋ยวเรากำลังรอจะบรรจุของขึ้นรถมีรถรออยู่อีก4 คันนะ เมื่อเช้าไปแล้ว3นะกำลังดำเนินการอยู่แล้วก็คิดว่าของน่าจะออกได้เดี๋ยวรอฝนชะลอนิดนึง นะแล้วก็คนที่กลับมาก็บอกยังมีความจำเป็นอยู่นะครับ ไว้ใจไม่ได้หรอกไอ้พวกนี้นะ เราก็ต้องอย่าประมาทอ่ะก็ต้องเตรียมของไปช่วยเหลือ โอเคขอบคุณมากทุกคนโอเคครับกทมก็ร่วมมือร่วมใจกันเต็มที่นะ ขอบคุณมากครับทุกคน